สวัสดีทุกคนผมอยู่ผม kyoyakunch จะเล่น Minecraft Lucky Block
Lucky Block อะไร
Mega
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
ผมกูเปิดดูเมื่อกี้
มันเขียนบอกว่า Mega เหรอ
มันก็เชื่อ Mega ไหมอ่ะ
เออมันไม่ได้เขียนบอกของกูมันเขียนว่าดินเผาเคลือบสีเหลือง
เอาของกูภาษาอังกฤษไง
อ๋อโอเคนั่นแหละครับก็คือ Lucky Block Mega เองอันนี้ก็คือ Lucky Block ใหม่ที่เราไม่เคยเปิดให้ทุกคนเป็นไงหน้าตา Lucky Block กันใหม่ คือแบบสีเขียวอร่ามสวยงามแล้ววันนี้นะครับก็มาสู้กับบอสที่ชื่อว่า C5H8NNO4 เอ้ย O4 หรือ O0 ก็ไม่รู้ซึ่งก็คือบอสตัวนี้นั่นเองเราไม่เคยสู้กับบอสตัวนี้ใช่ไหมมึงมั่นใจนะนั่นคือบอสตัวนี้นั่นเองซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าบอสตัวนี้เนี่ยไม่กากนะคือเป็นบอสที่โหดแบบมากๆของมากๆเลยนะอ่ะเป็นไงนี่คือประสิทธิภาพของเขาเห็นปะ
อุ้ย อุ้ย
แต่ถ้าเรา game mode 0อ่ะมันจะโหดกว่านี้อีกบอกแค่เนี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยปล่อยพิษปล่อยพิษด้วย
แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเรา game mode 0เมื่อไหร่คือบอสจะโหดกว่านี้มากๆแล้วก็สามารถสร้างกล่องมากันตัวเองได้ด้วยมาวางเลยแล่นเปิด
สอง
2 3 ปึ๊บเริ่มมาฮู้
สาม รอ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 
เริ่มมาได้ไข่ creeper อ๋อ โอ้โหแล้วกูจะเสกมาตีทำไมเนี่ย
เพื่ออะไรวะ
ว้าย เอาของตกอ้าย นี่นะกูไม่โดน creeper ระเบิดตายตอนที่กูไอ้นั่น creeper มามันของกูหายไปเลยเนี่ยมึงจะให้ดาบมามันทำไมมันตี monster ยากมากเลย
กูก็จำไม่ได้ว่าใครที่สั่งให้กูดาบไม้วะ
โอ้โห ฮะ
กูก็จำไม่ได้กูให้ดาบไม้ตอนนั้นหรือ pickaxe ไม้วะกูสลับจำสลับกันนะ
อ้าว รู้สึกว่าจะเป็น pick ทั้งสองอย่างหรือเปล่าวะหรือเป็น pickaxe วะจำไม่ได้
ลืมแล้วอ่ะ
อ่ะผมใช้แค่เหล็กกับเพชรก็เพราะว่าจะบังคับชุดกรอบเผื่อเราไม่ได้ของจริงอ่ะตรงนี้แหละอ้ายอันนี้อะไรอะบอย
มือใน obsidian
อ๋อมันไม่มีของเหรออ๋อกูว่าทำไมมันมืดจังวะว้ายโอ้
ดัก
อ้าย
โบ
แต่บอสคือแบบโหดมากอะไอ้บอส Dark Bow อะแบบธนูแรงมาก
โอ้โหแม่พูดกูได้สองตัวเลยละกัน
<laughs> อันนี้เป็นกล่องเฮ้ยแล้วมันจะมี
เฮ้ยมันเป็นธนูมันเป็นธนูเฉพาะด้วยว่ะถ้าฆ่าได้น่าจะได้นะ
เหรอแต่ว่ามึงดาบไม้โอ้โห โอเค <laughs> มึงเปิดได้บอลมันอยู่ใน
ได้ปะ
lucky block โอ้ยเฮ้ยบอลมันโอ้ยมันมีของมันหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเปิดข้างในนี้อ้าย
โอ้โหแม่งอัดอั้น
<laughs> โอ้ยไอ้บอสนี่ก็ยิงจังเลยเนี่ยอ้ายกูตายเลย
ได้ชุด
โอ้ยมึงได้ชุดเหรอ
ใช่
เลเซอร์โอ้โห โหดไหม
ก็ Protect VII อ่ะ
โอ้โหมีไอเฮ้ย
ไม่ถึง10 ไม่ใช่
อันนี้เป็นตีศูนย์
X อุ้ยอุ้ยอุ้ยที
อะไรเฮ้ยเอาหาย
หัวโต
เฮ้ย VI เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยดาบ VI
นั่น
เฮ้ยได้ดาบมาแล้วเว้ย
อุ้ย
อะไรมึงฮะอะไรรถอะไรขี่ได้เหรอ
ทีรถ
อ้าว ขี่
ป๊อป
มันขยับไปด้วยอ่ะเอ้ามีรถแต่ขี่ไม่ได้ว่า the fuck บอลแต่กูได้ดาบมาแล้วเว้ยเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ Blue Lightsaber กูได้ดาบ damage 12เว้ย
กระจอก
ไม่กระจอกเว้ย อันนี้ silverfish แต่ผมอยากลองตีดูโอ้ถือรถ
กระจอก
speed ได้เหรออ๋อเป็นลอยตัว
มึงรู้ไหมว่าการที่มึงตายด่านั้นมามึงไอ้สู้ไก่บอสหุ่นยนต์นั้นไม่ได้
อ๋อความเร็ว ไม่รู้อ่ะไหนลองตีหน่อยเข้าไหม
ไม่เข้า
จริงอ่ะอันนี้ไม่เข้าจริงเหรอ
ไม่เข้า
โอ้โห
เพราะว่าเขาสร้างกันในเวอร์ชันล่าสุดอ่ะมันพลาดเลย
ยังไง
ตรงสามารถมุดออกได้
อ๋อแต่ผมว่านะไอที่บอยบอกอ่ะไอพวก monster อ่ะไอที่อ๋อ อันนี้มึงรู้เลยใช่ไหมว่ามันเขียนแล้วจะระเบิด ฮะมึงรู้เลยใช่ไหม มึงตอบกูอันนี้
ใช่
อ้าวใช้ไงอ่ะ
อะไรเขาเขียนอย่างนี้
อ๋ออ้ายอ๋อเข็นแล้วกูก็ไม่ตีกูใช้ไม่เป็น
อะไรเนี่ยเล่นเป็นไหมครับเนี่ย
โอ้ย ดูกูมันดอกเนาะ โอ้ย
แล้วกูวางไว้ไหนกล้องหรือช่างมันเลย
อันนี้มึงเหลือกี่กองเนี่ยฮะว้าย
41กับ4 49กับ11
โอ้ยอันนี้เป็นยูทฟูเอาจริงนะ
ทำไมกูไม่รู้กูเหลือ59แล้ว
กูเหลือ64ผมปิด monster ดีกว่ากูไม่เปิดแล้วกูรำคาญพอ อันนี้เป็นปราสาท lucky block เฮ้ยปะโถยชัด ไอ้ระเบิดปราสาทหายเลยอ่ะบอยกูขอร้องอย่าเพิ่งตีกันคือแบบเราเปิดเราเหลือกันเยอะมากเลยเอาจริง อ้าวอะไรวะ
ก็พยายามนะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะทำไมติดสถานะ Wither อันนี้เป็นเพชรโอเคเอามาค้าชุดเพชรได้ไอ้บอกไม่อย่าเพิ่งตีแค่นี้จะพอละ7บล็อก
ระเบิด
โอ้ยน้ำมันแตก <laughs> ทำอะไรหัดดูบ้างมันเดือดร้อนคนเดินไอ้นี่ดิพี่แมว
เออผิดตลอดแหละ
รู้ตัวก็ดีกระต่ายนะค่าอ้าวกระต่ายกันกับแมวอ้าวแมวแพ้กระต่ายขอบคุณนะ
ฮะ
เมื่อกี้แมวมันไปสู้กระต่าย อันนี้เป็นดาบ ซูเปอร์โอ๊ยระเบิดโอ้โหนักกีฬากูหายสิเดี๋ยวเด็กด่ากูอีกอ๋อไม่เป็นไรทุกคนมันเปิดให้เองอ๋อแต่ว่าดาบ
โอ้โห
lightsaber มัน damage น้อยกว่านี่ซูเปอร์ฮะ อะไรอ่ะอ๋อเมื่อกี้มันเจ็บปวดอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อไหร่ผมจะได้สู้กรอบแบบไอ้บอยวะที่มันเป็น VI อ่ะถ้าไม่ได้ผมว่าผมแบบสู้ไม่ได้แน่เลยกูแพ้มาแน่เลย
เราจะต้องสู้เหรอแน่ใจเหรอคิดดีแล้วเหรอ
เออ อ้าวก็ต้องสู้สิแต่ที่แน่
อยากแพ้ขนาดอยากแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหแต่ที่แน่ก่อนสู้น่ะกูอยากให้ชนะไอ้บอสมากกว่าคือแบบบอสมันโหดมากๆเลยนะเว้ยเอาจริง
สู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ดีร้อยอ่ะ
โอ้โห อันนี้อ่ะไหนๆก็ได้มาแล้วเปิดไปเลยแล้วกัน มาให้หมด อันนี้เป็นกล่อง มาให้หมด มันจะไม่ได้อะไรจริงเลยเหรอวะเดี๋ยวเฮ้ยกูมาเร็วอ้าวโอเคได้กล่องพี่ไอ้แล้วเว้ยโอ้โห อ่ะทีนี้กูครบเซตแล้วเว้ยมึงอะไรให้เกต
ที่มึงรู้เปล่าว่าตอนนั้น
อะไรให้เกต
มึงจำได้ไหมว่าของมึงชอบกูไปมึงก็แพ้กูอยู่ดี
อันนี้เป็นธนู X อนุภาพ X กับไม่จำกัด อะไรไหนเกตฮะ ไอเกตอะไร
มึงห้าวไม่ได้อย่างนี้นะตอนสู้อ่ะมึงห้าวไม่ได้อย่างนี้นะมึงห้าวไม่ได้อย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะตบให้แบบไม่อยากสู้กับกูเลย
อ้าวมาดิเกต อะไรครับไอ้เกตไอ้เกตเอ้ยเกตอะไรอะฮะ
เดี๋ยวกูจะตบแบบ กูจะตบให้เละเป็นขี้เลยเดี๋ยว
มาไอ้เกตไอ้บอยมึงขอข้าวพี่ก่อนไอ้บอย ไอ้อะไรอะเอามาไอ้บอยเอามา
อยากได้คืนไหนลงเอาไป
บอย มันคืออะไร ไหนดาวเป็นเท่าไหร่วะโอ้โห15อ๋อบอยงั้นที่บอยพูดถูกแล้วคือว่าถ้าเราฆ่า monster มันจะได้ของนั่นแหละ
ใช่
อันนี้
โอ้ย
กูเปิด monster คือแล้วนะ <laughs> เอาอะไรวะ ดาบไปซื้อ15เว้ยดีใจแล้วเว้ย
กูไม่ด่าแล้วเมนมือสองด้วยนะรู้ป่ะ
ใครเชื่อโง่แล้วเท่าที่ผมอยากที่สุดตอนนี้นะคือ skeleton เอาปุ๊บได้ปั๊บเลยใช่ไหมอ้าย แล้วมันจะตายกูไหมเนี่ย เอ้ยโอ้ย ไอ้ skeleton ไม่เถิงไม่ต้องการอ้าย เอ้ยเดี๋ยวก่อนคือ skeleton มันอาจจะใส่ชุดเกราะเหมือนเราอะ VAI อะมันก็เลยไม่ตายนะเดานะอันนี้ตายแล้ว ขอบคุณนะ skeleton คุงที่เอาธนูมาให้กู ได้ธนูแล้วเว้ย ไอ้แก๊สธนูพิฆาตอนุภาพ
ไม่รู้อะไร
X ยังไงล่ะ X เท่าไหร่นะ เดี๋ยว ฮะ
มึงอ่ะนี่ขนาดกูให้มึงยิงเลยเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้มันยิงไม่โดนกูนึกว่าเมื่อกี้ไม่โดน
กูให้มึงยิงตั้งแต่นั้นนี่ไงกูอุตส่าห์แบบโอ้ my god
อันนี้เป็นเบส X เท่าไหร่อะบอย10หรอ V คือ 5 X 10 ใช่ไหม
V คือ5ใช่ X คือ10
อ๋อโอเคงั้นแสดงว่า damage 10 power 10เอาจริงนะ Lucky Block เนี่ยข้อเสียคือ monster มันเยอะมากๆเหมือนแบบคนสร้างแบบโกรธกลัวไอ้แก๊ส ไม่โดนอีก มาให้หมดเลยมาให้หมด ดีมาให้หมด แต่ว่าที่สังเกตแล้วพอเราใส่ชุดเกราะ VI แล้วแบบพวก monster ตีเราไม่เข้าเลยเว้ยเหลืออะไรแล้วอ้ายโอ้โห
เหลือ12
กูเหลือ20โอเคใกล้เคียงเอาไงบอยจะเปิด monster ต่อไม่รู้ให้ปิดไปเลยฮะ
ปิดไปเลยก็ได้รำคาญว่ะ
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวให้ได้อีกรอบหนึ่งค่อยปิดแล้วกัน เดี๋ยวขอลองฆ่าผีตัวเล็กนี้ก่อน มันจะได้ของหรือเปล่าวะ มันโอ๊ยประเด็นคือมันเยอะมากเลยทุกคน มันก็คือดาบดราก้อนอันเดียวกับเรานี่แหละ นี่ก่ออ๋อโอเคอันนี้
นั่นดิหมดแล้วนะ
อันนี้อ๋อฆ่าเราไม่ได้อะไร โอเคสักครู่สักครู่อ่ะผมวางในรถเดียวทุกคนก็ขอร้องอย่าด่าคือแบบมันเปิดช้ามากเลยผมเลยอยากวางรถเดียวเลยทุกคนขอร้องอย่าเพิ่งด่าผมอ่ะ
โดนด่าแล้วตอนนั้นเด็กด่ามึงเปล่า
เพราะมันคงไม่มีของอะไรใหม่แล้วล่ะเห็นไหมดูนะ ดูนะเลิกบนซ้ำมานะอย่าเพิ่งด่าตูนะเว้ย มาให้หมด มึงมาให้หมด อ้าวเผลอไปตีร้อยโกเลมอย่าเพิ่งตีเขาอ้าย โอเคเลยอันนี้มาทดแทนอันนี้เป็นดาบ Green Saber Lightsaber damage 12เหมือนกันเมื่อกี้วางไว้ในผมนะได้เป็นอันนี้มางั้นเดี๋ยวผมขอสักนิดนึงแล้วกันว้ายว้ายโอ้โหมึงโอ้ เฮ้ยบอย มึงได้โทเทมเกิดใหม่ไหม
ฮะ ได้
เมื่อกี้คือผมได้ก่อเพชรด้วยแต่แบบมันคือฟ้าผ่ากับ monster มาแล้วหายหมดเกลี้ยงเลย แบบมึงไอ้จ้าตัวเองรอได้ไหมล่ะ Purple Saber รู้
เปิดช้าแล้วอยากจะมาเปิดเพิ่มอีกก็คนแรงชอบ
สึกว่าไอ้ทุกดาบอ่ะมันจะเป็นแบบแค่เปลี่ยนชื่อไว้แต่ damage เท่ากันหมดเลย
แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วย
เอฟเฟกต์เหรออ๋อมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ
เออ
อันนี้กูไม่สังเกตอ่ะแต่ดาบกูมันหายไปแล้วไม่เป็นไรหรอกผมก็คงใช้ดาบอันนี้แหละ Dragon Sword โอเคหมดแล้วบอยมาเราไม่ได้ตัดของเราเพราะของเราไม่เยอะเท่าไหร่มาเดี๋ยวเรามาสู้บอสดีกว่ามาเดี๋ยวผมจะใช้ยุทธฟูนี้กับบอส1อันแล้วก็บอย1อันนะโอเคพร้อมยังตัวเอง
ทำละเตง
มากิน buff เลยค่ะตัวเอง โอเค พร้อมใช่ไหม
เอาละ
พร้อมแล้วก็มาเลยครับมาอ้าวลืมกูปิด
9
monster อยู่โอเคมาเลยไหนจะหมดแค่ไหนกัน
เปิดโอ้ยมันขึ้นข้างบนมันคือ
ไหน มันยิงระเบิดมา นี่ที่ผมพูดอวยไว้ตอนแรกว่าโหด ฮู้ มึงได้แค่นี้เหรอบอสไหนลองไปใกล้อ้าว
กูสิกู
โอ้โห
คอมโบ
โอ้บอสไม่กล้านะ
ดิอันนี้มึงทำดิมึงทำประโยชน์ดิ
โอ้โหกูยิงเริ่มลงไปได้หนึ่งขีดนะไอ้บอย
แค่หนึ่งขีดมึงทำพูด
โอ้โหดูดิคือ redstone ที่มันยิงมันคือระเบิดอ่ะ เออ โอ้ย บอสถามว่ามันโหดมันก็ไม่โหดนะแต่ถ้าตอนที่มันโจมตีอย่างเงี้ยโหดแต่คือก่อนแล้วมันโหดกว่าไง <laughs> นั่นแหละ
ไอ้นี่มันเท่าไหร่กันแน่วะอยากรู้อยาก
น่าจะเป็น30ไม่ก็20อ่ะเดา ไหนคือทำไมบอสมันไม่สร้างโล่เลยอ่ะ
ว่า ลอย
คือบอสมันไม่สร้างโล่เลยอ่ะบอยจริงๆตอนแรกมันสร้างโล่นะเว้ยไอ้โล่สีทองของมันอ่ะ แต่นี่คือไม่สร้างโล่เลย
โอ้ย
งงเว้ยอ่ะตายแล้ว
ตายแล้วมันมีปืนด้วย
ปืนเหรอคืออะไรอ่ะยิงได้เหรอ
ยิง
อ๋อยิงไม่ได้เดี๋ยวขออีกรอบมึงนะคือมันไม่สร้างโล่ให้ผมเห็นเลยทุกคนอ่ะรอบนี้กูปรับความยากเป็น hard เลยละกันมาอีกรอบมาลุยลุย ไหนยังไงจะสร้างโล่ไหมกูอยากเห็นกูอยากให้ทุกคนเห็นโล่ <laughs> มันไม่สร้างโล่ให้กูสักทีเนี่ย
ครั้งก่อนมึงตีนะมึงไม่ได้ยิงนะ
แต่มันอันนี้มาแล้วเห็นไหมพอสร้างโล่มายิงไม่เข้าเลย
เนี่ย
นั่นแหละให้ดูแค่นี้แหละซึ่ง skill ของบอสเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้แหละน้องน่าจะหมดแล้วล่ะอ่ะมางั้นลุยเลยบอยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอย่างนี้มึงมาสร้างโล่ล่ะฮะ <laughs> เดี๋ยว
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด
มันเพิ่มเลือดได้เลยเหรอกูไม่เห็นขีดเลือดว่ะ
เมื่อกี้ตอนกลางโลกมันมีฮิวเด้งขึ้นหัวมันมารับฮิว
อ๋อมีฮิวโอเค นี่ไงเลือดขึ้นแล้วเหลืออีก3ขีดตัวเอง สู้มันเฮ้ยเลือดกูจะตาย ไปเพราะผมหิวมันเลยไม่โอ๊ยกูจะตายโอ๊ยกูตายโอ้
เนี่ยคนเก่งกู
กูหิวอาหารแล้วกูยังไม่ได้กินไปมันจะหิวอะไรนะ ตายตายอีกนิดเดียวอีกขีดครึ่ง ไป
เอ๊ะ
โอเคตายใช่ไหม
จะทูยิงดิ
ตายยัง
ยังพลังมึงแหละ
อ้าวอย่าสร้างโล่อ๋อได้ขวดฮิวปลาสตัวเองอ๋อเห็นอะไรแล้วกูไม่ได้สังเกตขวดฮิวอ๋อ อ่ะโอเคตายแล้ว มาต่อไปศึกของเรามาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วก็มาเลย
โทเทมใช้ได้คนละหนึ่งอันนะ
ก็กูมีอันเดียวไง มึงมา มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอามึงอะไรล่ะอะไรล่ะฮะไอ้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ธนูมันยิงยากจังวะอ้าวมันก็ไม่ธนูนี่มาไอ้
อะไรอะไร
เฮ้ยทำไมธนูมึงแรงจังเลยวะ
แล้วกูบอกเร็ว
ไอ้บอย ธนูมึงแรงมาก
แล้วกูพูดเลยว่า กูพูดเลยว่า
ธนูมึงแรงมากเฮ้ย โกง ไอ้โกธนูแรงอ่ะเฮ้ยธนูมึงดาไปเท่าไหร่
power 17
มึงจะหลบทำไมธนูเนี่ยฮะ เฮ้ยอย่าหลบอย่าหลบธนูไอ้บอย
เอาไม่ลงก็ตายดิ ไม่ลงก็ตายดิ
อย่าหลบธนู มึงหลบแค่ว่ามึงเก่งมากเหรอฮะ
แล้วมึงไม่หลบอ่ะ
ไม่ใช่ธนูแม่งแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เกตไอ้เกต
ไม่จะตายจะตายจะตายแล้วเก่งมากเก่งมากอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไอ้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงสู้ๆพยายามเข้า
ไอ้เกต ไอ้เกตจะยิงธนูทำไมนักหนา กูจะไม่ไหวกับมึงนะ
อย่าเข้าใกล้กูอย่าเข้าใกล้กู
มึงอะไรนะมึงจริงๆมึงเก็บดาบมากูดิฮะไม่อยากเก่งแต่ธนูจะเก่งแต่ธนูนะอย่าเก่งแต่ธนูไม่ไหวละ
มึงเคยเล่นโมบ้าเปล่าเชอร์
มึงอะไร ไอ้ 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 ไอ้เดี๋ยวโอ๊ย โอ๊ย เอ้ยอย่าเก่งแต่มึงอย่าเก่งแต่ธนูมึงอย่าเก่งแต่ธนูมึงอย่าเก่งแต่ธนูฮะไอ้เกตไอ้เกตไอ้เกตอ้าย
มึงรู้ไหมมึงแตกเป็นเกมเตะลังกลางรองเท้ามึงแตก
เอาหมวกกูเตะกับลูกเท้ากูเตะหรือเปล่าไม่เอาไม่เอาไอ้บอยกูไม่เอาอ่ะ
กูจะตบให้ร้องเลย
ไม่เล่นแล้ว มึงไม่ตายได้ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็แพ้พี่บอยเป็นสมบัติก็ชนะไปแล้วไม่คุยกับมึงแล้วไปไปเลยไป
บ๊ายบายถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมจุตาลิชั่นไว้จะคลิปหน้ายูฮู
ปิดหน้ามึงอ่ะ
ปิดหน้ามือ
ไปแล้ว